ห้า จังหวัดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมากที่สุด คนจะรวยช่วยไม่ได้ รวมพลคนดวงเฮงบุญหล่นทับถูกรางวัลที่หนึ่งกลายเป็นเศรษฐีใหม่ รับทรัพย์กระเป๋าตุงตั้งแต่ถูกหนึ่งใบ รับเงินไป หก ล้านบาท หลายๆคนมักจะได้เลขเด็ดจากทางเลขฝัน เลขแผ่นป้ายทะเบียนรถ แต่การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง มักไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะดวงดีถูกหวยหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มักจะเห็นข่าวคนดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง และพบว่าผู้ที่ถูกรางวัลมักจะอยู่ที่ต่างจังหวัด คลิปนี้จะนำเสนอข้อมูล ห้า จังหวัดที่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมากที่สุด โดยอ้างอิงข้อมูลจากไทยรัฐ พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพบว่า อันดับ ห้า จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นเพียงจังหวัดเดียวของทางภาคเหนือในรอบ สาม ปี มีผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จำนวนเท่ากันคือ เก้า คน โดยจังหวัดเชียงใหม่ถูกรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท อันดับ สี่ กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี และจังหวัดนครราชสีมา สำหรับ สาม จังหวัดนี้ในรอบ สาม ปี มีผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จำนวนเท่ากันคือ สิบ คน โดยกรุงเทพมหานครถูกรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท มีผู้ถูก สามสิบ ล้านถึง สอง คน และ ยี่สิบสี่ ล้านอีก สอง คน ขณะที่จังหวัดชลบุรีถูกรางวัลรวมมูลค่า แปดสิบสี่ ล้านบาท และจังหวัดนครราชสีมาถูกรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท อันดับ สาม จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดระยอง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคอีสาน ส่วนจังหวัดระยองเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออก ในรอบ สาม ปีกลับมีผู้ถูกลอตเตอรี่กวาดรางวัลที่หนึ่งถึง สิบเอ็ด คน โดยจังหวัดร้อยเอ็ดถูกรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท ขณะที่จังหวัดระยองถูกรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท อันดับ สอง จังหวัดเลยและจังหวัดขอนแก่น สำหรับทั้งสองจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคอีสาน ซึ่งในรอบ สาม ปีดังกล่าว มีผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนเท่ากันคือ สิบสี่ คน โดยจังหวัดเลยถูกรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท และจังหวัดขอนแก่นถูกรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท อันดับ หนึ่ง จังหวัดอุดรธานี อุดรธานีเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ตอนบนของภาคอีสาน มีผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมากถึง สิบห้า คน รวมมูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาท โดยผู้ที่ได้รับเงินรางวัลมากที่สุด เป็นสาวตั้งครรภ์จำหน่ายอาหารเสริม มูลค่า สี่สิบแปด ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีผู้ถูกรางวัล สิบแปด ล้านบาท จำนวน ห้า คน ที่เหลือคือถูก หนึ่ง ใบ เงินรางวัล หก ล้านบาท